สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิราพร สง่าปิยประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อฟิล์ม อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสังวาลวิทยา สมาชิกในครอบครัวของฉันมี ห้า คน มีคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย หนึ่งคน น้องชาย หนึ่งคน แล้วก็ดิฉัน พวกเราเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านบ้านดง ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน นี่เป็นเส้นทางจากโรงเรียนสังวาลวิทยาไปหมู่บ้านหนู ด้วยระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งในการเดินทางค่ะ ภายในบ้านนะคะจะประกอบไปด้วยโครงสร้างทำด้วยไม้ ผนังก็ทำด้วยไม้ค่ะ หลังคาบ้านทำด้วยกระเบื้อง ตรงนี้นะคะจะเป็นที่จัดเตรียมหรือว่าเก็บจานอุปกรณ์ทำอาหาร ตรงนี้จะเป็นที่นอนที่นอนร่วมกับครอบครัวนอนด้วยกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ประกอบอาหาร คือเราใส่ฟืนเข้าไปข้างในแล้วก่อไฟด้วยฟืนค่ะ เป็นห้องน้ำของหนูค่ะ ห้องน้ำโครงสร้างทำจากไม้ค่ะ ผนังทำจากสังกะสีค่ะ หลังคาทำจากกระเบื้อง ห้องน้ำของดิฉันอยู่ร่วมเอาใช้ร่วมกับญาติค่ะ ที่ดินทำการเกษตรบ้านหนูเป็นเจ้าของเองจำนวนเจ็ดไร่ ทุกวันนี้ปลูกกะหล่ำปลีและต้นอะโวคาโดค่ะ นี่คือสวนหลังบ้าน เป็นต้นไม้ยืนต้น ปลูกอะโวคาโด มะละกอ กระเจี๊ยบ ผักกาด เป็นผักสวนครัว ผลไม้ต่างๆ ใช้ไว้กินตามฤดูกาลค่ะ คือสวนเล็กๆหลังบ้านของดิฉันค่ะ ที่ปลูกไว้กินเองหรือถ้ามันเหลือเราก็เอาไว้ไปฝากเพื่อนบ้าน หรือเอาไปขายก็ได้ค่ะ สวนนี้มีผักสวนครัวไว้กินเอง เช่น ต้นมะเขือ ต้นพริก ตะไคร้ และมันค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีหน่อไม้ ต้นฟักทอง และแตงกวาค่ะ เป็นถัง เป็นถังเก็บน้ำในบ้านของดิฉันค่ะ บ้านของดิฉันจะใช้น้ำจากน้ำฝน แล้วก็แล้วก็เอามาดื่มค่ะ หรือว่าใช้อาบก็ได้ค่ะ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ หาน้ำบ้านหนูนะคะ จะมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน มอเตอร์ไซค์คันนี้จะใช้งานประมาณ ห้า ปีค่ะ พ่อแม่ของหนูจะไปสวน หรือว่าไปไร่ เขาจะใช้รถคันนี้ไปค่ะ อีกคันหนึ่งค่ะ จะเป็นรถที่พ่อแม่ดิฉันใช้ทำงาน ไปขายกะหล่ำ ไปขายฟักทอง มีอายุใช้ประมาณ สิบแปด ปีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ใช้เพื่อประกอบในการพิจารณาเพื่อขอรับทุนการศึกษาในโครงการครูรักษ์ถิ่นมหาลัยเชียงใหม่รุ่นที่สามค่ะ